ครับ สวัสดีครับผมร้อยเอกเมธิน สีทาวัน ตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยสนับสนุนการช่วยรบกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 สมัครเป็นพลทหารไปอยู่ประจำการที่111,001 รอนะครับที่กรุงเทพ ปี 6 เดือนนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสสอบต่อไปเรียนหนังสือ นะครับ หลังจากเรียนหนังสือจบก็มาบรรจุที่หน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 นะครับ แล้วก็มารับตำแหน่ง เป็นตำแหน่งพลยิงคลอง10นะครับ เมื่อปี 2531 เลื่อนตำแหน่งนะเรื่อยๆนะครับตามความรู้ความสามารถนะครับจนกระทั่งปัจจุบัน นะครับขึ้นเป็นตำแหน่ง ผู้บังคับกองร้อยในอัตราร้อยเอก ครับเรื่องของความภูมิใจนะครับ เมื่อมารับราชการทหารแล้ว เป็นลูกผู้ชายนะครับ ก็มีความ ตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตามแนวชายแดนตามที่ผู้บัญชามอบหมาย นะครับ ก็มีหลายหลายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแถวพื้นที่จังหวัดเราเองคือจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ภาคใต้นะครับ ก็มีโอกาสได้ไปภาคเหนือนะครับหนึ่งครั้งหนึ่งปีนะครับ ปัจจุบันนะครับผมมีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ผมได้ปฏิบัติ เป็นหัวหน้าชุดในการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำรินะครับ ซึ่งเป็นโครงการ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ท่านได้ ให้ดำริในการก่อตั้งขึ้นมา และก็ให้สามารถติดตาม สมาชิกของพระองค์ท่านนะครับ ทุกวันนี้ก็มีความภาคภูมิใจในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ครับ ก็อยากจะฝากถึงกำลังพลน้องนุ่งทุกคนนะครับ ก็ อยู่ในหน่วยก็ให้มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นในการทำงานนะครับ สิ่งไหนที่คิดว่าดีก็ทำนะครับ สามารถที่จะแสดงความริเริ่มได้นะครับ แต่เราก็ให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ
ในนามของกองทัพบกและกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ขอขอบคุณร้อยเอกเมธิน สีทาวัน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความวิริยะอุตสาหะ ก่อเกิดประโยชน์แก่กองทัพบกและหน่วย มาด้วยดีเสมอมา นับได้ว่าเป็นการทำหน้าที่ชายชาติทหารอย่างสมบูรณ์แบบ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กำลังพลรุ่นหลังสืบไป